ตัวนี้นะครับเจ้าเพชรพารวยใช่ไหมครับ อ่า สำหรับเพชรพารวยนะครับเดินทางมาไกลมากนะครับใครเป็นคน present ครับ อ๋อ
ครับเพชรพารวยนะครับเดินทางมาจากหนองคายนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสายเลือดลุงเพชรนะครับ พ่อของเขาคือเจ้าลุงเพชรนะครับส่วนแม่ของเขาเป็นสายเลือดเบิ้มพันล้านนะครับควายตัวนี้เกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ประจำการอยู่ที่เจ้าขุนทองฟาร์มจังหวัด หนองคายนะครับของเสี่ยกระทิงนะครับผมมีน้ำเชื้อแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชุดละห้าพันนะครับชุดละห้าพันบาทนะครับสิบสองหลอดนะครับ เป็นควายที่ ผม เป็นลูกลุงเพชรที่มีอัตลักษณ์ค่อนข้างสวยงามนะครับลำตัว smooth แข้งขาใหญ่เขาใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากเอาไปปรับกับแม่พันธุ์ตัวเล็กๆนะครับหรือพี่น้องท่านใดชอบควายทรงสมัยนิยมนะครับเขาใหญ่ ควายตัวนี้เป็นความลงตัวระหว่างควายยักษ์ลุงเพชรบวกกับสายเบิ้มพันล้านที่เป็นควายงามนะครับ สนใจนะครับพี่น้องท่านใดสนใจไปชมได้ที่เต็นท์ไปสัมผัสตัวจริงได้ที่เต็นท์เลยนะครับใกล้ๆกับเวทีของเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าเพชรพารวยจากหนองคายด้วยครับผม
ชุดต่อไปนะครับน่าจะชุดใหญ่เลยนะครับ